ก็จะมีผลงานสามเดือนหกเดือนสิบเดือนสิบสองเดือนนะคะอ่าแล้วก็แบบเอ๊ะ อันนี้เรียกว่าผลงานได้ด้วยเหรอนะคะอย่างเช่นบูลเล็ตแรกค่ะเจรจาการค้าระหว่างประเทศนะเป็นผลงานสามเดือนเจรจาการค้าระหว่างประเทศ มันเป็นงานประจำมันมีกรมกรมหนึ่งที่ชื่อเจรจาการค้าระหว่างประเทศทำงานนี้นะคะดังนั้นไม่นับเป็นผลงานนะคะมันเป็นงานประจำนะคะประกาศแก้หนี้นอกระบบในระบบครบวงจรค่ะ แค่ประกาศค่ะ ยังทำไม่เสร็จนะคะ <laughs> จะมาขึ้นว่าเป็นผลงานเนี่ยมันคงไม่ได้นะคะแล้วถ้าเสร็จมันก็คงไม่มาอยู่ในการแถลงนโยบายครั้งนี้ค่ะท่านประธาน อันนี้สุดค่ะเจรจาความร่วมมือกองทัพอากาศคืนสนามกอล์ฟขยายรันเวย์ค่ะ คือ เจรจาอยู่แล้วนับว่าเป็นผลงานเนี่ยเราว่าก็แย่แล้วแต่กลายเป็นว่าท่านมีอำนาจเต็มท่านคุมทั้งครม.เป็นทั้งนายกรัฐมนตรีเป็นทั้งรัฐมนตรีมีทั้งตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมันควรจะสั่งได้ค่ะไม่ใช่ต้องควรมาเจรจาและนี่เจรจามาหกเดือนแล้วค่ะก็ยังคงไม่ได้สนามบินกลับสนามกอล์ฟกลับคืนมาขยายรันเวย์ค่ะ ลงพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้ค่ะเราก็เพิ่งคิดว่าการลงพื้นที่นี่ก็นับเป็นงานนะคะมันนับเป็นผลงานถึงแม้ว่าท่านจะเป็นอาจจะเป็นคนแรกๆนะคะที่ที่ได้ลงไปที่สามจังหวัดชายแดนใต้แต่ว่ามันเคลมได้จริงๆเหรอคะเดินหน้า Cloud First Policy ค่ะก็เดินหน้าจริงๆค่ะก็เดินมาได้สักสองเดือนค่ะเดินมาได้สองเดือนแล้วค่ะยังไม่ได้มีอะไรเป็นรูปธรรมเลยตั้งแต่ตั้งแต่ที่บอร์ด ดี อี อนุมัติมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว จนถึงวันนี้ก็คือเพิ่งเริ่มตั้งกรรมการตั้งกรรมการมาได้สองเดือน ยังไม่มีผลงานอะไรงบหกแปดก็ยังคงซื้อกันกระจัดกระจายไม่ได้ไม่ได้ใช้ Public Cloud อย่างที่ท่านรัฐมนตรี ดี อี ได้กล่าวไว้ เหมือนเดิมก็เคลมได้อันนี้ค่ะสุดค่ะเปิดใช้ทางรัฐเป็นประตูสู่ e-commerce ทางรัฐ ทางรัฐเอ่อ อี อี government ขออภัยค่ะ แอปทางรัฐค่ะดิฉันเป็นแฟนแอปทางรัฐค่ะแอปทางรัฐเนี่ยมาสามารถสามารถดาวน์โหลดใช้ได้ตั้งแต่ประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะแล้วก็ดิฉันน่าจะโหลดมาใช้ได้สัก สองสาม ปีแล้วค่ะมันก็เป็นเป็นแอปของของรัฐที่สะดวกดีค่ะแต่ว่ามันไม่ได้มาเปิดใช้ในยุคนี้แน่นอนค่ะแถมยังใส่มาตรการหมดอายุนะคะอย่างเช่นลดค่าพลังงานตอนนี้มันกลับไปขึ้นหมดแล้วค่ะก็คือลดจริง นะคะราคาน้ำมันลดจริงลดแป๊บเดียวนะคะตอนนี้กลับมาแพงกว่าตอนที่ก่อนที่คุณเศรษฐาจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วนะคะราคายางไทยสูงที่สุดรอบสิบปีตอนนี้ไม่ได้สูงที่สุดในรอบสิบปีแล้วนะคะก็หมดอายุไปหมดแล้วนะคะแล้วยังมีที่ต้องดอกจันตัวโตๆอีกนะคะคือเขียนมาสั้นๆแต่ว่า ต้องมีดอกจันแต่ว่าเขาไม่มีดอกจันเขาเขียนแค่ว่าข้างล่างเนี่ยมันเขียนแค่ว่าหมายเหตุผลงานที่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเพราะผลงานทั้งหมดนั้นมันมีมากเกินกว่าจะที่ใส่ไว้ในหน้าเดียวแต่ที่ว่างเหลือเพียบเลยนะข้างล่างข้างบนเนี่ย มีบอกว่านำที่ดินทหารมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับประชาชนค่ะซึ่งก็คือเอาที่ที่ประชาชนเคยอยู่มาก่อนแล้วเป็นข้อพิพาทกันอยู่เอามาให้เช่านะคะแทนที่จะพิสูจน์ข้อพิพาทกันปรับปรุงกระบวนการเข้าเมืองยกเลิกไปตมหกวงเล็บแค่สิบสองด่านและชั่วคราวถึงตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะแก้ต้นตอ พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะบอกว่าลดพื้นที่การเผาก็คือลดที่ภาคเหนือไปเพิ่มที่ภาคกลางและอีสานพื้นที่รวมเผาเพิ่มขึ้น สามสิบบาทรักษาทุกที่กรุงเทพมหานครนี้ดอกจันสักสามอันได้เลยค่ะก็คือเฉพาะสถานพยาบาลที่มีสติกเกอร์สามสิบบาทรักษาทุกที่กรุงเทพมหานครเป็นที่เดียวที่มันไม่ได้รักษาทุกที่จริงนะคะเพราะว่ามันซับซ้อนมากมันมีหลายสังกัดมากๆประมาณหกสังกัดนะคะที่เป็นโรงพยาบาลนะคะการลงทุนจากต่างประเทศสูงที่สุดในรอบสิบปีวงเล็บแค่ยอดคำขอนะคะยังไม่ได้มาลงจริงเพราะว่าการลงทุนภาคเอกชนลบ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสสองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ถ้าท่านดูนะพอไปเริ่มไปแบบสิบเดือนสิบสองเดือนอ่ะมันจะเริ่มจางมันจะเริ่มบางลงไปเรื่อยๆเหมือนเหมือนไม่มีอะไรจะใส่นะคะก็เลยต้องไปหยิบกฎหมายมาใส่ค่ะยกเลิกคำสั่งคสช.กว่ายี่สิบฉบับนะคะเพิ่งผ่านวาระหนึ่งไปค่ะอย่าเพิ่งรีบเคลมนะคะเปิดให้เอกชนซื้อขายไฟฟ้าจาก Direct พี พี เอ ได้แต่ยังไม่ได้ตอนนี้ยังไม่ได้ได้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะจริงๆดิฉัน แอบคิดว่าคนทำกราฟิกเป็นนาตาชาหรือเปล่า
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ